มีหยังบ้านเหมือน
ครับ ทีมงาน หากินทั่วทีปทั่วแดนครับสำหรับปีนี้ครับ
แต่มีทุนก็สิไปไหม เด้อ
พร้อมแล้วครับ นี่สาน้อยๆครับสาว่าไงครับสำหรับทีมงานเฮาไปบ่หลายครับ ไปหลายเปียงเหล่าเปียงยา เอาแต่คัดแต่หัวกะทิไปเลยครับที่นี่รอบนี้ ก็เริ่มบอกตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วครับกำลังสิเคลื่อนที่ครับตอนนี้
มูมูเดี๋ยวไปทางนั้นปะ
ไปครับ เต็มหลังรถครับ งานครับ ทางไม้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็อีก ไม้หนึ่งครับกำลังเก็บครับทางกัน เก็บนาทีแล้วแล้ว ต้นนากันนี่ครับ นี่ฮะถึงหนองเขาแล้วครับนี่ นี่ครับหนองเขา ความลุยครับ ไปแล้วครับ กำลังสี เตรียมสูบครับ พาตื่นเสียงทอรถครับประมาณนี้นะครับ โดดดีนะนาย ก่อน จากที่มีมีครับโอ้ จังครับ เห็นไหมครับ เยี่ยม
ที่เด็ดที่เด็ดมื้อนี้ล่ะที่เด็ด
ปีนี้แหละมันจะได้หลายอ่ะ เอาครับ เริ่มแล้วครับตอนนี้มาเบิ่งว่าสิได้ หลายบ่หลายได้อบาทที่นี่ ก่อนครับ นี่ครับอุปกรณ์กินข้าวทุ่งเฮาครับ มีผัก เครื่องครัวครับบักพริกน้ำตาล พร้อมครับ เอาก็มี หม้อครับ ตอนนี้กำลังสูบอยู่เด้อ เอาครับ ตอนนี้ก็ถึงทางแล้วครับ สำหรับ สาปลาเขาในมื้อนี้
เฮ้ยมีปลาคอใหญ่บ่
ตามมันได้เครื่องแล้วเรียกเครื่องนึงครับใจเย็นๆครับมื้อนี้มีมีหมายเดียวครับบ่ฟ้าวครับ ค่อยๆสูบไป
ตอนยังผสมละ ของที่ห้องไปหาแถมเนาะ ผสมกับ เป็นหลาย
เขาซื้ออะไรก่อนสามสามพันสิ
สามสามพันหรือสามพันห้า สามพันนะ
ประมาณสามพันนี่เราถ้าสามพันหานี่ละ
เออ จะเอามือบอกไปเลยเออเอาไปกี้เอาไปกี้ก่อนตัว
จี้หอยครับ โอ้เห็ดเจียวขึ้นเจียวอันบัก
ที่พูดอ่ะ
เจียวบักเออซีฟู้ดขึ้นเนาะ
รถขนาดแล้ว
จี้หอยเนาะ
เดี๋ยว วันนี้ว่าวันนี้ว่าแต่ตำหุ้งเทศระบอยนะวันนี้ตำไทยมาธรรมดาเลย
โอ้ยน้ำตาลมาน้ำอยู่น้ำตาลมาหลายอยู่มื้อนี้
เฮ้ยอ้วนเจ้าเจรักเว้ยนั่งหนาถามตะเลียงรถแล้วเรื่องแหละ ขาขาเขาถามตะเลียงรถที่หันแหละ
เมาอย่างเดียว
เออ แฟนมันเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้เก็บหอย
พี่เอาเอาพี่เหรอเดี๋ยวนี้บ้างเขามีรุ่นไหมบ่
อ่านน้ำพันบกอยู่
แขกรับเชิญครับจากช่องไอ้หาซิแตกครับ คนติดตามเป็นแสนคนครับมื้อนี้เพิ่นเพิ่นเป็นเชฟครับ
เตรียมมาแล้ววัตถุดิบมันมีสักอันอยู่
เขามาส่ง
เชฟมาแล้วครับ
<laughs> ตั้งแต่ยังเลยสิ
ตอนไหนยังยังอยู่
<laughs>
หุงเขามาพร้อมเลยนี่ ตอนแรกไว้เอาแต่ข้าวเหนียวไหม
เชฟ เชฟเป็นเฮ็ดกับเขาวเพิ่นสิมาเป็นเป็นเชฟนี่ครับ อุปกรณ์สำหรับเชฟเฮาครับ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้
เนี่ยนาลาไหม
ม่วนกรุ๊บแล้วครับ
มันก็ไม่ได้เหลียวอะไรเสียสิบ่ได้เลย
บกแล้วครับ เอา ปลากับมีพอได้ อยู่บางกะละมังหนึ่งนี่แหละครับนี่นี่ <laughs> สีเด่นปลาดุกเนาะ ปีนี้ บ่ค่อยดีครับ
บิงสอนไปซิวไปก้อยนี่
ปลาบ่ค่อยหลายปานใด
จัดเลย
เดี๋ยวมีแต่ปลาดุกปลาดุกอยู่แม่หนึ่งนี่ล่ะ
นี่คือบิงมากว่ะ
เก๋าเก๋าอ่ะ
แม่น
มาอยู่ครับ
มาอยู่กำลังมา
มื้อนี้มีเมนูหยังครับมื้อนี้เฮ็ดหยังกินนี่
นี่นี่สิปลาซิวไปก้อย
ก้อยปลาซิวครับ
อืมเลย
ต้มปลาคอใหญ่ใส่สายบัว
โอ้ สองเมนูครับมื้อนี้กินข้าวทุ่ง
กับปลาเผา
โอ้
เตาหาสิแตกกำลังมา
ทีมงานกำลังมาครับทีมงานหาที่แตกกำลังมาเติมอีกครับตอนนี้
เขาห้าสิบแปด
ทีมงานหาที่แตกทีมงานสนิมติดปีครับมื้อนี้มีแต่ ของแท้
มึงมีอะไรที่มันยังมึงมีที่มันยัง
หมูมี หมูมีทีมงานไอ้หากินตัวดีทั่วแดน
หากินตัวตัวเดียว ปลาดุกปานตัวเดียวกันเลยวะเนาะ ปลาดุกออกจากแม่เดียวกันเลย
เมียเดียวกันเมียเดียวเหรอในน้องเนี่ย
ครับ
มาครับ ตั้งปลา อันนี้บาทแรกได้เนี่ย ไปตรงนี้ บาทแรกครับ ประมาณนี้แหละ นี่ครับ อันนี้ครับพอครัวครับ จากช่อง นี่ยังก่อน
หาสิแตก
หาที่แตก <laughs> หาช่องหาที่แตกครับ กำลังเมนูกินเที่ยงเขาได้ครับ อันนี้บาทแรกครับ บาทแรกเขาเอามาล้างเที่ยวแรกเนาะ ขัดปลาครับขันปลางานขัดปลา หมูเจ็บกับเจ็บอยู่ครับตอนนี้
เขาก็นอนถ่ายแล้ววะเขาลงมามึงคนยกคนซอยเนาะ
ได้ยินเสียง
โทร
ได้ยินเสียงผู้ใดเอ๊ะกะเอ๊ะกะก็เลยย่างลงมา
โทรไปตืดไม่มีสัญญาณห้วยแมงบอกเบอร์กูว่าว่าเนาะ
เออ
เป็นแนวใดเนาะ
อย่าบอกเบอร์เลย
เออเสียงยังบอกเบอร์กันเนาะ
แบดเบิด
ไปครับจานจุ่มก้อนวะยังครับกี่มูวะ
ต้องโทรหาเขาต้องเขาต้องสองสามเทียได้บางเทียยังติด บางเทียยังเทียเดียวเลย ยังหลังวะให้เขาไปเฮ็ดเขาก็ว่ามันไม่เป็นอย่าง มัน มันตัด
ไปยังมากกว่าวันยังบัว
ไปมีแทนหัวหน้าอันทิตครับ
เอางานเอียง
งานนั่น บุญผี
โอ้คนตายรถเฮียสามคันยังอ่ะนะ
งานที่ว่าอยู่อั่น
โอ้ย
ดอนกูเมื่อคืน
คนตายที่จากรถแห่วะ
อยู่สงขลา
ได้ยินฮอด ส่งแค้นวะ จักว่าเสียงไปทางใดว่าเสียงสามสี่เจ้าล่ะมันร้องเพลงอยู่อบตยังไงวะ
ดังดังมาเนี่ย
บันมึงว่าเมื่อคืนมีอนัดกับอั่น ลำดวน
อันนั้นก็คักของเขาอยู่เด้
แต่ว่าคันเก่ามา
บ่มีคันใหม่มันเถอะ
บ่คันใหม่ไปฟังอยู่
ลำดวนสวนยวงสี่สี่โมงนี่ล่ะสี่โมงกว่าๆนี่ล่ะ
หมูกระดิ่งไงครับหมู
แปดขีด
เฮ้ย
ที่เย็นลง
ไปเอาหลังวะ ไปหลังวะ
ปลาควาเนาะจานนี้มีแต่ปลาดุก
ปลาคอน่ะมันหลีอยู่ในอัน หญ้าเด้หญ้าหลายอ่ะ
ไอ้ที่โมเกียวก็เปลี่ยนเอาข่อยเกียวก็เปลี่ยนแต่จะมึง
แม่นแล้ว
มันหลุดแล้วเจ็บไปเองไหนวะนี่
นี่เนาะ
ของแท้เนาะ
เขาเห็นว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเด้
เฮียใหม่ครับ
ไปสอบรถคือกัน
ทีมงานสมิติปีกับมาครับมื้อนี้
ว่าเปลี่ยนว่าเป็นสร้างตัว
เออว่าเปลี่ยนว่าเป็นสั่ง
อืม
อืมคือสร้างที่สะอาด
ไปน้ำกันของเขาใส่เสียขาวกับว่าเปลี่ยนเนาะอย่างของใส่ดำยังเปลี่ยนนะโอ้
เฮียหมูครับเนี่ยกินน้อยมื้อนี้
ยหนาขาว
ต้มต้มสมปลาควาครับครับปลาเข็งไงย่างครับ
ย่างปลาเข็งไงครับต้มปลาคอครับ หลังจากเขาเก็บเดี๋ยวเนาะเขาก็ กินเขาทุ่งบาที่เนี่ย
บ่เคยผิดหวังดอกน้องนี่
นี่ครับ สากุปีครับทงนี่
มีพวกเขาอ่ะ
เขาได้กินน้ำกันอยู่ตลอดครับ
ของเขาไปตั้งนอนขึ้นน่ะเจ้าของว่าตั้งชั่วโมงเดียว
อืม
<laughs> ขี้หวานเขาเก็บแล้วเนาะ
อยู่ข้างอยู่ข้างๆเขาพากันนอนขึ้นสองหลังครับแต่นี่นี่ มาหลังเพิ่นแล้วก่อนเพิ่นครับ นี่ทีมงานท่านไอ้ ช่องหาสแตกครับ กับไอ้สตาฟเขาครับนี่ เขามา ตั้งใส่เมนูให้กินครับมื้อนี้ ฝากกด ฝากกดติดตามมาด้วยครับช่องตัวทิพย์ตัวแดนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ติดตามแล้วครับ
จะพ้นหรอวะไหนไม่ได้
สามร้อยกว่าแล้วครับ
ตามหน่อยว่าหรอวะ
นี่ติดตามนี่จะมีติดตาม
เอาครับ บัดใกล้สิแล้วแล้วก็ ก็เหลืออีกน้อยนึงแล้วครับถ้าให้แล้วก็ มันมันสิบ่ายนึงแล้วพักกันตำ
ตำฮวงตำฮวง
กินข้าวก่อนครับตำหุ้งกัน นี่คือว่าเนาะ
ว้า
ก่อน โอ้โหน้ำได้น้ำได้น้ำได้ใหญ่ใหญ่เพื่อนน้ำได้ใหญ่ <laughs> นี่ก็เป็นต้มเนาะครับ ต้มปลาบัวแถวนี้ลงเอาบัวพร้อม หลายบัว นี่ครับเชฟใหญ่ นี่ครับโอ้ ทอดปลาเข็งเขาเนาะ
ปิ้งปิ้ง
ปิ้งปลาเข็งเออโอ้ยถึกเราเนี่ยกับลิ้นพันกันเป็ดจักว่ายังยังว่าไปทั่วไปที่บาทที่นี่ ปิ้งปลาเข็งกับมี
ฝึกเราเราง่ายคุยหลาย
หอยครับ
เดี๋ยว
หอยลาดเจียวครับ
นี่ก็บักหอย
หอยซีฟู้ดครับ
คุ้ยถึกเราเนี่ยกับคุ้ยไงคุ้ยโตบาทที่นี่โอ้ย นี่แนวแสบๆบาทที่นี่ฝูงบินต่ำกับหมาหลายครับบาทที่นี่เออ
อ่ะ มามา จะไปตำทีละอัน
อืม มาเมื่อเราก็ตำไม่ตัวเนาะ
เข้ามาเต๋าเสียไหมมา
อืม ออกมาเด้อบาทที่นี่
เต๋าเราแล้วไหม
นี่ครับอันนี้บักหอยเขาก็ต้มแล้ว เดี๋ยวแต่สีมาใส่
ใช่ไหม
โอ้ฝูงบินต่ำกันหลาย มาครับ กินข้าวแล้วก็สิ
ทำการต่อ
เก็บมาอีกน้อยเดียวนะยังเหลือปลาคอใหญ่บ่ทันได้เก็บไปอีกประมาณอยู่ยี่สิบโลแหละในหนองนี่ มันสนแล้วตอนนี้ครับ ต้องไปรื้อใหม่ หมูหัวหมูหยังกะ คันบ่อิ่มก็สิได้ไปปาดเติมจักขามาใส่กันอยู่ดอกอยู่นี่ ปาดขาหนึ่งเราไม่คำไปเขาก็ได้ดอกเนาะ <laughs> ครับผม เอายาปลาปิ้งไม่ใหญ่ขาด
มือลิ้น
คนเก็บครับ อันนี้ก็ พอดีครับเกิดปีชงพอดีกว่าที่นี่
มือลิ้นครับมือลิ้น
เงินดิ้นเนาะ
ช่วงเบิดปี
มาครับ
เดี๋ยวเหลือบักคุรูอยู่ประมาณสามโล
ถึงสิตัวบ่ใหญ่แต่ว่ากับมันเป็นมัน
มา
นี่
มาลงเลย
ใส่เกียร์หนักๆบาทที่นี่มันเสียไปยัง
นางนางหาหมองเขาเลย
ปลาคอเดี๋ยวเขาจะย่างปลาคอป่ะนี่
บ่ประกอบบ่ยัง
ว้าสำนี่แหละ
เฮ้ย
กินนี่มันเบิด
ประกอบบ่ยัง
แต่นี่กินเบิดเปียง
เอาครับ มาเด้อครับบาทที่นี่ สี่บกเราแล้วครับบาทที่นี่ กินข้าวแล้วก็ลุยต่อแล้วครับบายแล้ว กองเชียร์ครับ
ยิ้มแล้วเตรียมเมียบ้านแล้ว
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วเช้านี้ครับยังน้อยบาทที่นี่
เราหมดมิตรภาพหมด
<laughs> เราก็เมดครับบาทที่นี่ เอาสู่ต่อไปครับ เดี๋ยวจะเก็บหัวกะโหลกครับบาทที่นี่ที่แล้วแล้วครับ เก็บของแม่บ้าน ปลากะ อยู่ในอัน ลังของผลละเด้อ เดี๋ยวจังน้อยยังเข้าบ้านจังสิ เช็คจำนวนประชากรครับหลายบ่หลาย เรียบร้อยแล้วครับ กำลังเปล่งน้ำลงครับตอนนี้
เกินได้พี่นาเกิน พี่นาเกิน
แม่นวะ
ปล่อยปลาไปหลายพวด
อืม
เก็บบ่หมด เพิ่นน่ะปลาคอร้อยเต็ม
บ่เปิดจะเปล่งน้ำใส่มันมาเลยวะ
หมูขี้หมูเหยียบไว้บ่
นี่ครับกับเขาวเฮา เครื่องรถก็มาครับตอนนี้
มันบ่ได้ใหญ่มันใหญ่กว่าปีเมื่อกี้ มันเงี้ยสามปีผมเอาไปปิ้ง
กำลังขัดปลาครับ
เดี๋ยวนี้มีแต่เมียนว่าสามเนี่ยกำลังออก ซื้อปลา
ขายวะล่ะ อันนี้ก็รถรับซื้อปลาครับ
งาม
คือว่าจอดล่ะ ไม่อยากได้ตอนนี้
เรื่องน้องไงคุณ
โอ้ยไปบ่น้องหน่อย <laughs> ได้ว่า อยู่นี่ก็บ่หน่อยเลยนี่ นี่ครับมาเนี่ย อืม
แล้วได้กินน้ำจุ่ม น้ำไม่เกี่ยวเนี่ยนะ กินเขาวแล้วกินน้ำอยู่
ไปไหมท่านจุ่ม
น้ำกินในกระติก
กำลังเก็บของครับ เก็บของครับบาทที่นี่
ปวดสักปวดเนี่ย
พมาด เก็บของ กินหน่อยเก็บครับ ขึ้นรถอย่างเดียวเลย น้ำสูบไปไหลกับมีซ้ำนี่นะครับปล่อยลงน้องหมดละ
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
มันละเฮยไปตามอากาศหมดแล้ว
พักกันเลย พักกัน
ญี่ปุ่นกับซื้อขายกันครับ
เดี๋ยว
อันนี้เขาสูบปลาขายครับ นี่ก็สู่ต่อไปครับ เก็บของกันครับบาทที่นี่ ออกเดินทางครับตอนนี้ กลับแล้วครับ โอ้ อันนี้ปลาดุกครับเพราะอะไร ปลาเข็งครับ ปลาคอกันไม่มีครับ โอ้ยระวังทอเขาเลี้ยวทอฟาดมึงเด้อ เออ
นี่ไง
นี่แหละครับ ผลงานการสร้างครับ นี่ช้าหน่อยๆครับ
ได้หน่อย
ประมาณประมาณนี้หลีวะ
เนี่ยประมาทเด้อ
ได้หน่อยได้ปลาหลายวะ
ได้ไหมประมาณร้อย
ประมาณนี้หลีใช่ไหมหาร้อยขาดทุนเหรอ
ว่าทุกปีมันหลายปานนี้แหม
เอาอีหลีเขาสาขึ้นตอนแรกเขาหาร้อยขาดทุนมา
อืมเนี่ยไปประมาทของเที่ยวมันบ่ปากครับผม
เอามาไหมเอามาไหม
ผมข้าวด้วยครับช่วงนี้ แบ่งปันแบ่งพูดกันแล้ว
ยังเอามือนี้บ่สั่น
ปันพูดกันนะครับ
แหบ่ครับ
ก็
ผมว่ามืออื่นซะ
ที่อำลาพาจากกันเด้อครับบาทที่นี่
แม่นมืออื่นจังสิดีกว่าแม่นบ่
ฝากกด
ผมว่าน่ะแม่น
ติดตามเพจให้นำด้วยครับ
บ่มืออื่นมือ
ช่อง หากินทั่วทีบทั่วแดนครับ
เอาเอาไว้นี่ก่อนเพราะว่าอันนั้นมันเขาบ่ทันมามันสิ
จะสิอัพลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ
แม่นคันว่ามันสิยากเจ้า
มื้อนี้ก็
ไปสวนเสเฮฮาอยู่
ขอสวัสดีเพียงส่ำนี้
เอามืออื่นก็ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มันนอนนี่จะขึ้นก่อน